อีสานบ้านเฮาถึงลมหนาวเข้ามาเฮาบ่ได้ไปดอกเขาคงเขาค้อเพชรบงเพชรบูรณ์ไปต้อนลมหนาวเบิ่งภูของภูเขาก็มีแต่บรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิโต้ลมหนาวข้างทุ่งนาเฮาคือเก่านั่นล่ะเฮาก็สิพามาย่างไส้กันหมักย่างไส้ก็มีกระเทียมแล้วก็พริกไทยแล้วพริก สามสี่ หน่วยตำลงไปแล้วก็รากผักชี เพื่อความหอมเนาะครับเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮามาทำการโซโล่นะครับนะฮะโซโล่เครื่องปรุงนะครับ หลังจากที่ตำเครื่องแล้วเฮาก็ทั้ง วางแผนนะครับนี่เป็นการวางแผนที่ดีที่สุดนะครับนะครับวางแผนลงไป จวดลงไปนะครับพี่น้อง จวดเครื่องลงไป เฮาก็ตามด้วยซอสหอยนี่ขาดบ่ได้นะครับซอสหอยเนี่ยมีประโยชน์นะครับเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้นัวเฮ็ดให้หวานหอมกลมกล่อมนะครับการหมักนี่น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวถ้าบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้ใส่เกลือเฮาธรรมดาหมักบ้านๆก็ได้บ่เป็นหยังครับแซ่บคือเก่านะครับเฮาไผกินไผก็แซ่บนะครับเฮากินเฮาก็แซ่บ ส่วนผมก็ใส่รสดีลงไป รสดีจักหน่อยนะครับ แต่ว่าหมักแนวนี้อย่าให้มันเค็มนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้อย่าให้มันเค็มเด็ดขาดนะครับตัวนี้ผงชูรสลงไปเพื่อเพิ่มความนัวใส่ลงไปอีกใส่หลายแซ่บหลายผู้เฒ่าเพิ่นว่า ว่าซ่านเพิ่นว่า สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือเกลือเกลือเฮานี่ล่ะเกลือใส่อย่าใส่หลายใส่พอปรุงรสจักหน่อย และสุดท้ายนี่ สุดท้ายสุดนี่น้ำตาลนี่ขาดบ่ได้เลยนะครับน้ำตาลเพราะว่าการหมักเนื้อเราต้องใส่น้ำตาล เฮ็ดให้รสชาติมันสิออกหวานๆจักหน่อยเพราะว่าจิ้มแจ่วกินไปเรื่อยกับแกล้มแนวจวดตัวนี้ก็ใส่อ่าซีอิ๊วดำจักหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มสีสัน เฮ็ดให้มันเหลืองอุ้ยหุ้ย สุดยอดแล้วครับอีสานบ้านเฮาบรรยากาศดีขนาดนะครับอีสานบ้านเฮาโต้ลมหนาวนำกันเด้อพี่น้อง มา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  นี่ทำการ นี่เสร็จแล้วก็สิประมาณนี้ล่ะ เอ้ยบรรยากาศเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านเฮา ถึงบ่แม่นเขาคงเขาค้อหรือเพชรบูรณ์เฮาก็สามารถมีความสุขได้ จากอีสานบ้านเฮา นี่ อยู่กลางฟาง ลงไร่ลงนาเฮามาเด้อผู้ใดอยู่ทางกรุงทางไกล มาเบิ่งบรรยากาศมาสูดอากาศอีสานบ้านเฮา มาสูดอากาศ บ้านบ้าน บรรยากาศดีครัวอบอุ่นนี่เบิ่งบรรยากาศร้องเพลงไปนำจวดไปนำเนาะ